สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์นะครับ เป็น แอล อี ดี Projector นะครับ ตัวนี้เป็น with higher resolution brightness นะครับ เป็นตัวที่คมชัดสว่างถึง สองพันแปดร้อย ลูเมนทีเดียวนะครับ ตามข้อมูลเขานะครับ แกะกล่องนะครับ คุณผู้ชมครับ ใหม่แกะกล่องเลย เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ แกะกล่องข้างในแล้วก็ทดสอบการฉายให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เมื่อทำการแกะกล่องออกมานะครับ เราก็จะมีตัวโปรเจคเตอร์แล้วก็มีอุปกรณ์มีสายมาให้นะครับ ในนี้ก็จะมีสายมาสายอย่างดีเลยนะครับ เป็นสายมาตรฐานทีเดียวนะครับ เป็นสามสายสามขานะครับ แล้วก็จะมีรีโมท แล้วก็มี เอ วี ให้นะครับ มีรีโมท มี เอ วี ให้นะครับ แต่ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ มานะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเครื่องกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องเสียบไฟ แล้วก็มีลำโพง ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ เมนูในการกดนะครับ ทางด้านหน้านะครับ ดูเลนนะครับ เอาอันนี้ฝาครอบเลนออกนะครับ ก็สวยงามนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าตัวนี้ด้านข้างนะครับ มีช่องต่ออะไรกันบ้างมาดูนะครับ มีช่องต่อเสียบเสียบการ์ดได้นะครับ เสียบการ์ดดูหนังฟังเพลง แล้วก็เสียบหูฟังนะครับ หรือว่าต่อสัญญาณเสียงออกไปที่แอมนั่นเอง แล้วก็สาย เอ วี แล้วก็มี ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่อง แล้วก็ต่อด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ วี จี เอ ต่อคอมพิวเตอร์ต่อโน้ตบุ๊กนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเสียบสายไฟ <coughs> ขออภัยครับ ผมจะเสียบสายไฟแล้วก็ทำการทดสอบการฉายให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับเจ้า Mini Projector สองพันแปดร้อย ลูเมนตัวนี้นะครับ เอาละครับ เมื่อทำการเสียบสายไฟนะครับ ก็จะมีไฟแดงๆนะครับ ติดขึ้นมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดปุ่ม power นะครับ เพื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ปุ่ม power ก็คือปุ่มนี้นะครับ อ่ะได้กดแช่เปิดนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานี่ครับ หลังจากที่เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็น Android นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับขาตั้งขึ้นมาก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันหน้ามันก้มเกินไปนะครับ มันมีที่ปรับขาตั้งได้นะครับ ตรงนี้ครับนี่ก็คือน็อตนะครับ ปรับให้มันให้มันสูงสูงขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น็อตเข้าไปนะครับ นี่ครับเอาละครับ เมื่อผมทำการเสียบน็อตนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ มันก็ขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้มันเบลอๆมันไม่ชัดนะครับ เราจะต้องปรับปรับที่โฟกัสหรือว่าซูมมันตรงนี้นะครับ ตรงให้ปรับตรงนี้นะครับ ปรับตรงตรงนี้ก็คือซูมนะครับอ่าตรงบริเวณนี้ก็คือซูมเอาจอใหญ่จอเล็กนะครับ ฝั่งทางด้านนี้อ่าดูนะครับอ่าอ่าไม่ใช่จอใหญ่จอเล็กนะครับ ปรับสามเหลี่ยมคางหมูนะครับ ตรงนี้ อ่าสามเหลี่ยมคางหมูนะครับให้มัน ให้มันเป็นจอสี่เหลี่ยมตรงกลางๆพอดีนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ อ่าโอเคได้แล้วอ่าในส่วนของตรงนี้นะครับ ปรับโฟกัสให้มันความคมชัดมันขึ้นมานะครับก็ปรับตรงนี้หมุน ซ้ายหรือขวาไปได้เลยนะครับหมุนไปให้มันชัดที่สุดนะครับ อ่าผมก็จะหมุนหมุนไปนะครับ นี่ครับเริ่มชัดขึ้นมา นี่ครับชัดแล้วครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือคำว่า Google ชัดเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวปรับให้ชัดที่สุดนะครับ นี่ครับ ถือว่าชัดมากทีเดียวนะครับตัวนี้เป็น Android แล้วนะครับเป็น Android เป็นโปรเจคเตอร์ เขาเรียกว่า Android แล้วนะครับ Android Projector นะครับเดี๋ยวผมจะดูที่เมนูนะครับว่ามีเมนู อะไรกันบ้างนะครับตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเมนู เดี๋ยวดูปุ่มเมนูนะครับ ปุ่มเมนูการเซตค่าต่างๆนะครับมีอะไรกันบ้าง อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมดูคำว่าเมนูอ๋อมันต้องใช้ ใช้รีโมทนะครับคุณผู้ชมครับใช้รีโมทใช้รีโมทในการกด กดปรับนะครับคุณผู้ชมครับอ่าพอดีผมยังไม่ได้ใส่ฐาน รีโมทนะครับเดี๋ยวจะหา วิธีใส่ฐานรีโมทก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ ลองใช้มือกดเล่นๆดูก่อนนะครับอ่าเลื่อนลงมา ลูกศรเลื่อนลงมา ซ้ายขวา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ไงครับกดได้นะครับคุณผู้ชมครับ Miracast นะครับ อ่าผมจะทำการเดี๋ยว setting ให้เป็นภาษาไทยไว้นะครับ setting ก่อนนะครับ set set เป็นภาษาไทยก่อนนะครับโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะดู ในส่วนของเมนูภาษานะครับ อ่า display นะครับดูภาษานะครับ อันนี้ system sound อันนี้ display อันนี้ storage อันนี้ about อ๋อมีคีย์บอร์ดด้วยนะครับตัวนี้ อ่า storage and reset นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่า อ่า ปึ๊บเดี๋ยวเข้าไปดูภาษานะครับ อ๋อไม่มีนะครับไม่มีภาษานะครับไม่ไม่ยังยังไม่มีตัวเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะกลับ back กลับออกมานะครับ ตัวนี้คืออะไรครับตัวนี้อ๋อตัวนี้ก็คือซอสนะครับซอสซอส ซอสที่จะเลื่อนหา ในส่วนของการต่อต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้รีโมทแล้วกันนะครับจะสะดวกกว่าแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับแล้วผมก็ใช้รีโมทแล้วนะครับตอนนี้นี่ครับ ถ้ากรณีที่เราจะต่อโทรศัพท์มือถือนี่ครับผมใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Samsung นะครับ Note สี่ นะครับแล้วก็ใช้รีโมทนะครับ กดเลื่อน กดกดเลื่อนมาตรงเดี๋ยวนะครับ เลื่อนมาตรงคำว่า Miracast นะครับข้างล่างนะครับตัวล่างสุดนะครับตัวนี้ คำว่า Miracast นะครับภาษาอังกฤษนะครับล่างสุดเลยนะครับเป็นสัญลักษณ์จอทีวีแล้วเขียนว่า Miracast แล้วก็กด Enter เข้าไปเลยนะครับนี่ครับ Miracast นะครับตัวนี้ ก็ค้นหานะครับค้นหาเพื่อเป็นการจับคู่นะครับแล้วโทรศัพท์มือถือเราก็มาที่นี่ได้เลยนะครับมาที่ คำว่า เอ็น เอฟ เอ็น เอฟ ซี และการแชร์นะครับก็จะกดไปตรงนี้นะครับ กดไปตรงนี้แล้วก็กดที่ Screen Mirroring นะครับกดตรงนี้นะครับมันก็จะค้นหานะครับ นี่ครับ Miracast ก็เห็นแล้วนะครับก็ เชื่อมต่อนะครับก็กดเชื่อมต่อในในนี้ระหว่างนี้ก็รอนะครับ อ่ามันกำลังหากันอยู่นะครับนี่ครับมันก็จะ connect นะครับคุณผู้ชมเห็นพอมันเห็นแล้วมันก็จะ connect นี่ครับแล้วพอมันเจอโทรศัพท์มือถือเราเห็นไหมครับมันขึ้นคำว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับตอนนี้หน้าจอนะครับก็ออกเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วทีนี้เราก็ดู เราก็ดู YouTube ได้เลยนะครับเข้ามาที่ YouTube นะครับ อ่าเราจะเข้ามาที่ YouTube กันนะครับนี่ครับหน้าจอระหว่างนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าสมมุติว่าเราจะฟังเพลง <coughs> อะไรดีครับคุณผู้ชม อ่าเอาเพลงนี้นะครับแต่ว่าให้ให้ดูได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูแป๊บเดียวนะครับ <coughs> นี่อย่างเช่นเราจะดูเพลงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเพลงนี้นะครับ เสียงดังดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเร่งลำโพงขึ้นอีก นี่ลำโพงเร่งขึ้นได้อีกนะครับ เสียงลำโพงดังดีเลยนะครับนี่ครับ
คนมีเป็นล้านคน
นี่ครับ
เดินบนสุดกันไป
ชัดเลยนะครับ สองพันแปดร้อย ลูเมนดู YouTube นะครับอันนี้เปิดไฟด้วยนะครับ อันนี้เปิดไฟนีออนหนึ่งดวงแล้วก็ฉายกลางวันนะครับตัวนี้ สองพันแปดร้อย ลูเมนนะครับ Mini Projector นะครับ
วัน
นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับแจ่มทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูไปดูข้างหน้านะครับ ไปดูแสงข้างหน้ากัน นี่ครับ ก็แจ่มเลยนะครับตัวนี้สำหรับเจ้า สองพันแปดร้อย ลูเมนตัวนี้ Mini Projector นะครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้โดยตรงเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ดูครับดูหน้าจอนะครับ อันนี้เปิดไฟนะครับถ้าปิดไฟจะแจ่มกว่านี้นะครับนี่ผมเปิดไฟฉายนะครับ เพื่อความสว่างนะครับ
เมื่อโลกทั้งใบ
ก็สวยงามนะครับอ่ะ
ฉันดีใจ
นี่ปิดแล้วนะครับ ปิดให้ทุกท่านได้ดู สมมุติว่าจะดูตัวอื่นๆนะครับ ก็มี อ่ะนะครับ ดูลองทดสอบดูเพลงอื่นๆกันนะครับ นี่ครับ เราเปิดหน้าตาของ YouTube ยังไงในมือถือเรา หน้าจอมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ เมนูมีเมนูปรับได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ปรับอ่า ปรับแต่งภาพให้มันเอาตามใจชอบเราได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
มองบนท้องฟ้า คืนที่มีแสงดาวพร่าง
แจ่มนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Mini Projector ตัวนี้ต่อโทรศัพท์มือถือได้โดยตรงเลยนะครับ
มองบนดวงจันทร์
นี่ครับ ต่อสำหรับมือ
มีคนที่ฉันรอหรือ
โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ฉายออกไปหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะครับ แจ่มนะครับ
ใจ ก็ลอยไป
อ่ะเดี๋ยวผมจะปิดแล้วก็ มาดูวิธีการเชื่อมต่ออื่นๆกันบ้างนะครับ เพราะเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมเห็น อ่ามันมีเขาเรียกอะไรครับ มันมีเหมือนกับว่านี่ครับ ผมเห็นมันมีเหมือนกับว่าให้ต่อ ไอ้นี้ได้ด้วยนะครับ ต่ออ่าเชื่อมต่อ YouTube โดยตรงอ่ะผมออกจากหน้าจอมือถือก่อนนะครับ ออกจากหน้าจอมือถือนะครับ อ่า ออกจากหน้าจอมือถือก่อนนะครับ อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวกลับออกมาก่อนนะครับ มาหน้าจอหลักนะครับ ผมจะกดออกมาหน้าจอหลักเลยนี่ครับ ผมเห็นมันมี YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองเข้าไป <coughs> เชื่อมต่อ อ่า Wi-Fi ดู เพราะว่าตัวนี้มันเป็น Android นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองเข้าไป อ่าเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ข้างล่างนะครับ นี่ครับข้างล่างตัวที่หนึ่งนะครับ ล่างสุดคำว่า Wi-Fi ผมจะต่อเข้าไปนะครับ นี่ครับมันจะเห็นสัญลักษณ์ Wi-Fi ทีนี้ผมจะต่อ Wi-Fi เล่นนี่ครับของผมใช้โทรศัพท์มือถือปล่อย Wi-Fi หัวเว่ยนะครับ อ่า วาย เก้า สองพันสิบเก้า นะครับอ้าวไม่ใช่ของผมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตต่อ Wi-Fi โทรศัพท์มือถือแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกท่านครับ อ่านะครับ หลังจากที่ผมปล่อย Wi-Fi ปล่อย Hotspot มาจากมือถือผมนะครับนี่ครับผมจะเชื่อมต่อนะครับ ผมจะเชื่อมต่อปุ๊บเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะมีเป็นคีย์บอร์ดขึ้นมา ให้เราใส่อ่า ใส่รหัสอ่าปลายอ่าขออภัยใส่รหัส อ่า Wi-Fi นะครับที่เราตั้งค่าไว้นะครับอ่าก็เบอร์โทรผมนี่แหละครับตั้งค่าไว้เลยเดี๋ยวผมจะใส่อ่าเบอร์โทรเออไม่ใช่ใส่รหัสของ Wi-Fi ของเราเองนะครับ อ่าเมื่อเราใส่แล้วนะครับมันก็กำลัง Connect นี่ครับ Connect มันบอกว่า Connect Successful นะครับเมื่อมัน Connect เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่เมนูนะครับกดย้อนออกมาก็คือตัวนี้นะครับเมนูก็กด กดย้อนออกมาเลยนะครับกดกดนี่ย้อนมาแล้วก็มาที่ YouTube ได้เลยนะครับอ่า YouTube นะครับขึ้นมาที่แอป YouTube ตัวแรกนี่แหละครับ ก็เข้าไปที่แอป YouTube ได้เลยนะครับเมื่อมันมีอินเทอร์เน็ตแล้วนี่ครับมันก็จะมีสัญลักษณ์ YouTube มาแบบนี้นะครับ อ่า เอาเขาให้ add account เหรอ เดี๋ยวนะครับ get แล้วกันนะครับ เราไม่เราไม่ต้อง add account ก็เป็น get มาเอานี่ครับ นี่ครับ สมมุติว่าเรามาที่หน้า YouTube ก็กด enter เข้าไปเลย อยากดูอันไหนก็ enter เข้าไปนะครับ
เมื่อความนุ่มของโอวัลติน
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ใช้แอป YouTube นี่แจ่มเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าสุดยอดทีเดียวนะครับ เราไม่ต้องต่อผ่านมือถือแล้วนะครับ ตัวนี้มือถือไม่ต้องต่อแล้วเพียงแต่ปล่อย
ตินไว้
ปล่อย Wi-Fi มาแค่นั้นเองนะครับ ปล่อย Wi-Fi ถ้าท่านใดมี Wi-Fi อยู่แล้วก็ ใช้ Wi-Fi บ้านได้เลย
Long Way Up is the third part of our motorcycle adventure.
นะครับ หรือว่าท่านใด ไม่มี Wi-Fi ก็
We decided to go from the very bottom of South America up to Los Angeles.
ปล่อย Wi-Fi จาก โทรศัพท์มือถือมาได้เลย นะครับคุณผู้ชมครับ
Well, these are the ice fields of Chile.
ก็
Ice fields?
ถือว่าแจ่มนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ
We're on motorcycles, man. Dos, tres.
Ewan and I were blown away by the Harley Davidson Livewire.
นี่ครับตอนนี้โฆษณาอยู่นะครับ
Oh, yeah. We've taken electric motorcycles, Ewan and Charlie going on another crazy adventure.
อ่ามีโฆษณาเดี๋ยวดูโฆษณาจบมันก็จะเล่น นี่ครับ ก็มี
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
นี่ครับดูดูในในแอปของดูในแอปของตัวมันเองเลยจะแจ่มกว่าผ่านมือถืออีกนะครับ
หน้าโรงหนังแห่งหนึ่ง ผมจะเป็นใคร
เพราะว่าโทรศัพท์มือถือมันต้องบีบอัดไฟล์อีกนะครับ
ก็ไม่ต้องมารู้หรอกครับแต่ให้รู้ไว้อย่างเดียวว่า
ตัวนี้
ผมแอบชอบ
อันนี้เล่นผ่านไอ้นี่เลยนะครับ เล่นผ่านแอป YouTube ของเจ้าตัวโปรเจคเตอร์เลยนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูหนังกันสักรอบ
ถือว่าแจ่มมากนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ
แกอย่าปั้มผู้หญิงเหรอ
แจ่มทีเดียวครับ
ครับ
นี่ครับ
เขาหลังหลัง
ถือว่าแจ่มทีเดียวนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ YouTube ในตัวนะครับ แอปในตัวเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้มีแอปในตัวเลยนะครับนี่ครับ YouTube ก็คือตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองก็เป็น Google เป็นเว็บเบราว์เซอร์ได้ด้วย แล้วก็ตัวที่สามเป็น Google Play Store นะครับ ซึ่งเขามีเหมือนโทรศัพท์มือถือมาเลยนะครับ เป็น Android มาเลยนะครับ ตัวนี้มีแอปอะไรบ้างเดี๋ยวผมดูนะครับ มีแอปอะไรบ้างนี่ครับ มีแอปต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็น Internet Explorer หรือว่าเบราว์เซอร์นะครับ มีเยอะแยะเลยให้เราลองเล่นนะครับอ่าเริ่มต้นใหม่นะครับ การต่อผมจะทดสอบอ่าให้ทุกท่านได้ดูนะครับ วิธีการต่ออ่า Wi-Fi สำหรับดู YouTube ในเครื่องมันเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องผ่านต่ออ่าผ่านต่อหน้าจอมือถือแล้วนะครับ เห็นคำว่า Wi-Fi ไหมครับคุณผู้ชมครับคำว่า Wi-Fi นะครับนี่ครับอยู่ล่างสุดล่างสุดที่เขียนว่า Wi-Fi นะครับ ล่างสุดซ้ายมือแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยปุ๊บแบบนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีเห็นไหมครับมี Wi-Fi นะครับ ก็สัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับ ก็กดเข้าไป Connect ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็กดเข้าไป Connect นะครับ อ่ามันก็จะเห็นสัญญาณ Wi-Fi ต่างๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมปล่อยจากโทรศัพท์มือถือหัวเว่ยผมมานะครับ เราก็กด Enter เข้าไปเลยนะครับ กด Enter เข้าไปนะครับ กด Enter เข้าไปเมื่อมัน Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถมาดู YouTube ได้เลยนะครับ นี่ครับแอปแอป YouTube ที่อยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับ หน้าหลักๆเลยก็เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปแอป YouTube เลยนะครับ นี่ครับ แจ่มทีเดียวตัวนี้ไม่ต้องต่อหน้าจอออกมือถือเลยก็ได้นะครับ หรือจะต่อหน้าจอมือถือก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันสามารถเล่นได้เลยนะครับ เล่นมีแอปมีอะไรได้เลยนะครับ ตัวนี้นี่ครับ มีอะไรครับเนี่ยมีนี่อ่ะเราจะดูหนังผ่านทาง YouTube ก็ได้เลยนะครับ นี่ครับ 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 ถือว่าแจ่มทีเดียวนะครับ นี่ครับ อันนี้ดูหนังจากแอป YouTube ในตัวเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Android นะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้เป็น เขาเรียกอะไรครับ โปรเจคเตอร์ Android นะครับ คุณผู้ชมครับ โปรเจคเตอร์ Android ที่สามารถต่อ Wi-Fi แล้วก็ดูจากตัวนี้ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับช่องต่ออื่นๆนะครับ ไม่ต้องอธิบายนะครับ ท่านต่อเป็นอยู่แล้วนะครับ พวกนี้พวก เอช ดี เอ็ม ไอ พวก ยู เอส บี อย่างนี้นะครับ ท่านต่อได้อยู่แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า ตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ อ่ะ ตัวนี้หนังเอาใหม่ เข้าไปแล้วมันก็ไม่เล่นต่อนะครับดูก่อน คำเตือนคลิปนี้มีลิขสิทธิ์ เขาบอกอ่าในหนังนะครับในในภาพยนตร์นะครับนี่ครับ เล่นได้ดีทีเดียวนะครับ ไม่กระตุกเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าสุดยอดมากนี่ขนาดปล่อย Wi-Fi จากโทรศัพท์มือถือมานะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ยังเล่นได้ดีขนาดนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมแล้วก็ฉายได้จอใหญ่ด้วยนะครับ ตัวนี้สามร้อยนิ้วสบายๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็แสงแจ่มทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ถือว่าสุดยอดทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ไม่ธรรมดาครับนี่ครับ ฉายหนังจาก YouTube ได้เลยนะครับ เราตั้งจอยิ่งห่างยิ่งได้จอใหญ่นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนกล่องมานะครับ เลื่อนกล่องมาให้มันจอใหญ่ๆขึ้นนะครับ นี่ครับ จอใหญ่ขึ้นแล้วเราก็มาปรับโฟกัสเอาตรงนี้นะครับ โฟกัสให้ความสว่างความคมชัดเอาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับนะครับ ปรับให้มันชัดๆนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมปรับนะครับ นี่ครับ เราตั้งห่างๆยิ่งได้จอใหญ่นะครับ เมื่อได้จอใหญ่แล้วเราก็มาปรับนะครับ มาปรับความคมชัดเอานะครับ ถือว่าไม่เลวนะครับ ตัวนี้สำหรับเจ้าโปรเจคเตอร์ Android ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ สามารถดู YouTube ในตัวเครื่องมันได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องต่อผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ขอให้เรามีอินเทอร์เน็ตที่บ้านเรานะครับ ขอให้เรามีสัญญาณ Wi-Fi ถ้าบ้านใครติดอินเทอร์เน็ตก็สบายเลยนะครับ ก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้กับเครื่องโปรเจคเตอร์เครื่องนี้นะครับ แล้วมันก็จะสามารถฉาย YouTube ดู YouTube ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สวยงามแล้วก็แจ่มทีเดียวนะครับ ฉายได้จอใหญ่นะครับ สามร้อย นิ้วได้นะครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับสำหรับ Mini Projector ตัวนี้นะครับ เป็น Android ด้วยนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ Android นะครับ ตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้ามี Wi-Fi ก็ปล่อยให้มันได้เลยนะครับ
ใส่ลงสวรรค์นะ เอาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามเนี่ยคือนี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านบ้านเจริญเฮาเด้อมื้อแรกนี้อยากให้บ้านเฮานี่นะไปประชุมกันเพื่อสารกลางบ้านเลี้ยงบุญบั้งไฟปีนี้เด้อ
นี่ครับ นี่ครับ ก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ
บั้งไฟเสียไปแข่งกันนะตกลงกันตัว
นี่ครับ อันนี้ฉายกลางวันนะครับ
อย่างบ้านเนี่ยหมอลำจริงที่คือหมอลำย้อนยุคบอกกันลูกหลานเฮาก็ได้เนาะสำหรับบุญบั้งไฟปีนี้
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับ เครื่องนี้นะครับขาย สามพันเก้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมครับสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ